แต่ตอนนั้นที่เหยียบนี่ผมมีสติหมดครับ มันร้อนลุกเหมือนไฟเลย แล้วก็กอดขาตัวเอง
พลทหารธนพัฒน์เปิดใจครั้งแรกหลังเสียขาแต่ยังใจสู้ยิ้มได้ ต้องบอกเลยว่าหัวใจของเขาแข็งแกร่งมากแม้ร่างกายจะไม่เหมือนเดิม แต่เขาก็พูดกับครอบครัวว่าไม่ต้องเป็นห่วงผมยังอยู่ยังสู้ไหวขณะที่คุณยายเรียนวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีที่เลี้ยงหลานมาเองตั้งแต่เล็กก็กลั้นน้ำตาไม่อยู่เล่าถึงความดีของหลานว่าเขาเสียสละมาก ตั้งใจสมัครเป็นทหารเพราะอยากมีรายได้ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัว
คุณยายบอกเลี้ยงหลานคนนี้มาแต่เด็ก คิดถึงและเป็นห่วงหลานจับใจ อยากให้หลานสู้ๆ
ซึ่งพลทหารธนพัฒน์หรือน้องชานนท์เพิ่งมีอายุได้เพียง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ต้องกลายเป็นคนพิการตลอดชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ลาดตระเวนแนวชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณเนิน สี่แปดหนึ่ง เจ้าตัวเล่าว่าตอนเหยียบมีสติครบ รู้สึกร้อนเป็นไฟที่ขาแต่ยังรู้ตัว พอถึงโรงพยาบาลรับรู้การรักษาแล้วก็ทำใจปล่อยวาง รู้ว่าหมดอนาคตแล้วแต่ไม่เป็นไร การมาเป็นทหารในครั้งนี้เขาสมัครใจมาเอง พร้อมสละแล้วเพื่อแผ่นดิน
ผมก็บอกว่าโอ้อนาคตผมหมดแล้ว ก็ผมสละมาแล้วครับ มันมันมาด้วยกับภาคภูมิใจและเสียสละ
ด้านป้าของน้องชานนท์ก็เผยนาทีที่ครอบครัวได้รับการแจ้งข่าวทำเอาคุณยายสติกระเจิงร่ำไห้ไม่หยุด ก่อนจะขอพรให้ชานนท์ปลอดภัย พอทราบว่าหลานต้องตัดขายายก็เสียใจมาก
ยายนี่ร้องไห้ไปไปบอกมานี่มานี่มานี่มาช่วยยายหน่อยชานนท์เป็นอะไรเต้เขาว่าน้องไปเหยียบระเบิดอุ้ยตกใจเนาะ
โดยน้องชานนท์นั้นเขามีนิสัยเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว เมื่อปลดประจำการก็สมัครต่อเพื่อเป็นทหารอย่างเต็มตัว ทำหน้าที่เป็นล่ามภาษาเขมรให้กับกองทัพไทย ก่อนสมัครใจรับใช้ชาติเพิ่งบวชเป็นพระเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และก่อนเกิดเหตุแค่วันเดียวน้องชานนท์ก็เพิ่งจะโทรศัพท์มาหาแม่และโอนเงินให้แม่เพื่อใช้สร้างห้องใหม่ แม่ก็รีบดำเนินการน้องถือได้ว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นความภูมิใจของวงตระกูลอย่างยิ่งปัจจุบันเขาได้รับการรักษาเป็นที่เรียบร้อย ได้รับการปูบำเหน็จพิเศษ เจ็ด ชั้น และเลื่อนยศเป็นสิบเอก พร้อมเงินช่วยเหลือเพิ่มเติม ประกอบด้วยเงินพระราชทานกรณีพิการทุพพลภาพจากการปฏิบัติหน้าที่ของทหารกองประจำการ เงินบำรุงขวัญสินไหม และเงินช่วยเหลือมูลนิธิสายใจไทย รวมกว่า เก้าแสนหกหมื่น บาท ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นการรักษาจะได้รับเงินบำนาญเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท และเงินช่วยเหลืออื่นๆ ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อย บาท รวมทั้งได้รับเหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นสองประเภทหนึ่ง พร้อมบัตรทหารผ่านศึกชั้นหนึ่ง ได้รับเงินพดุงเกียรติและเงินเลี้ยงชีพรายเดือน ตลอดจนได้รับสิทธิในการบรรจุทายาททดแทนเป็นนายทหารชั้นประทวนหนึ่งนาย ถ้าเมาหลายคนบอกนี่แหละกำลังใจดีๆ ที่คนไทยควรตอบแทนคืนให้เขา ที่เสียสละปกป้องแผ่นดินของเรา ซึ่งเงินทองเท่าไหร่ก็เทียบไม่ได้กับความสมบูรณ์ของร่างกายที่ต้องเสียไปหรอก และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้กำลังพลกองร้อยทหารราบที่ หกศูนย์ สองหนึ่ง ได้รับบาดเจ็บไปทั้งหมด สาม นาย ได้แก่พลทหารธนพัฒน์หุยวัน พลทหารณัฐวุฒิศรีเข้ม และสิบเอกปฏิพัฒน์ศรีลาภักดิ์โดยแม่ทัพภาคที่สองก็ได้เข้าไปเยี่ยมมอบขวัญและกำลังใจให้กับเหล่าผู้กล้าทั้งสาม เช่นเดียวกับคุณนุ้งอิงที่มาเยี่ยมเยียนถามไถ่อาการและเตรียมให้ความช่วยเหลือ ขณะที่โซเชียลก็พากันส่งกำลังใจให้ทหารของเราอย่างรัวๆ ขอให้ทหารทุกนายปลอดภัย พวกคุณคือฮีโร่ปิดทองหลังพระที่น่าชื่นชมมากๆเลยล่ะค่ะ